สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการ นะครับคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ทางช่อง YouTube เช่นกัน และก็ผ่านช่อง YouTube รับทำทีมบิวดิ้ง พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ที่จะมานำพูดคุย ให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง ให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ทั้งสามช่องทาง ซึ่งหลักๆก็น่าจะเป็นผู้กันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และผู้กันตนมาตรา สี่สิบ มีประเด็นคำถามมากมายเกี่ยวกับการสมัครเป็นผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า สมัครผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า อย่างไร รับเงินบำนาญไม่คิดฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย ของมาตรา สามสิบเก้า ได้หรือไม่ มาทำความเข้าใจกัน ซึ่งสำหรับผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า เป็นผู้กันตนที่สมัครด้วยความสมัครใจ และก็สมัครต่อเนื่อง จากการเป็นผู้กันตนมาตรา สามสิบสาม ภายใน หก เดือน ตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ในกรณีที่ผู้กันตนสมัครเป็นผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า ต่อเนื่องจากการเป็นผู้กันตนมาตรา สามสิบสาม ภายใน หก เดือน และในกรณีที่สมัครเป็นผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบเกิน หกสิบ งวด เกิน ห้า ปี ตามสูตรประกันสังคม ในกรณีที่ส่งเงินสมทบ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ไม่ว่าจะส่งก่อนหน้าเป็นผู้กันตนมาตรา สามสิบสาม ก็ตาม ส่งรวมกับผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ตาม หากมีการส่งเงินสมทบผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า ต่อเนื่อง หกสิบ งวด ก็จะเข้าเกณฑ์เงื่อนไขการคิดเงินบำนาญชราภาพตามสูตรการเป็นผู้กันตน ตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ในกรณีนี้ เวลาคิดฐาน หกสิบ เดือนเฉลี่ยสุดท้าย จะต้องคิดฐาน สี่พันแปดร้อย บาท แต่ มันมีแต่ ในกรณีที่ผู้กันตนมาตรา สามสิบเก้า สมัคร นะครับ ต่อเนื่องจากการที่ได้รับเงิน บำนาญชราภาพ จากการที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพ นั่นก็หมายความว่า ผู้ประกันตนได้ไปทำเรื่องขอรับเงินบำนาญชราภาพที่สำนักงานประกันสังคม และสำนักงานประกันสังคมอนุมัติ ให้รับเงินบำนาญชราภาพ เมื่อผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ไม่เกินหกเดือน ต้องเน้นย้ำ รับเงินชราภาพมาแล้วบำนาญชราภาพมาแล้วไม่เกินหกเดือน กลับเข้ามาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ต่อ ตามกฎหมายประกันสังคม ในกรณีที่กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าหรือว่ามาตราสามสิบสาม ถือว่า เงินบำนาญชราภาพจะหยุดจ่าย ก่อน เพราะว่าท่านกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตน แต่ในกรณีนี้ ในกรณีนี้ การคิดคำนวณ เงินบำนาญชราภาพ ยังคิดคำนวณ ที่ฐานเงินเดือนเฉลี่ย เดิม ที่ฐานเงินเดือนเฉลี่ยเดิม ยกตัวอย่าง ในกรณีที่ไปทำเรื่องที่สำนักงานประกันสังคม ประกันสังคม มีการคำนวณเงินบำนาญชราภาพ คิดที่ฐานเฉลี่ยเงินเดือน หกสิบ งวดสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเดือนละ สามพัน บาท รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ห้า เดือน มาแล้ว ห้า เดือน เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และเดือนที่หก กลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ส่งเงินสมทบเองเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท กรณีนี้แหละครับ ในกรณีที่ส่งประกันสังคมมาตราสามสิบเก้า ทุกๆ สิบสอง เดือน เปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่า ในกรณีนี้ กฎหมายประกันสังคมให้ยึดถือเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้าย ตอนที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน และไปทำเรื่องขอรับเงินบำนาญชราภาพ ยึดถือเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่ได้ยึดถือเงินเดือนเฉลี่ย สี่พันแปดร้อย บาท ถึงแม้ว่าจะส่งมาตรา สามสิบเก้า เกิน หกสิบ งวด เกิน ห้า ปีก็ตาม ในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบเกิน หกสิบ งวด ยกตัวอย่างอาจจะส่งเงินสมทบ หกสิบสอง งวด แล้ว ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ฐานเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้าย จะไม่ได้คิดฐาน สี่พันแปดร้อย บาท ฐานเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายจะคิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตอนนั้นมีการคำนวณจำนวนเปอร์เซ็นต์ อาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ลาออก ส่งเงินสมทบมาแล้ว หกสิบสอง งวด จำนวนเปอร์เซ็นต์จะบวกเพิ่มทุก สิบสอง งวด บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ลาออก จะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่ม เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่า จำนวนเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มขึ้น และ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องเอา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาคูณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย สัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แน่นอน ในกรณีแบบนี้เงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนจะเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น ในกรณีนี้แหละครับ นะครับ ในกรณีนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะไม่มีการคิดฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาท นะครับ ซึ่งหลายคนยังไม่ค่อยทราบหลายคนยังไม่ค่อยรู้ นะฮะวันนี้ ก็คิดว่าน่าจะกระจ่าง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ